เฮ้ยคุณผู้ชมช่องผมได้เดินทางมาถึงเจ็ดร้อยยี่สิบห้า subscribe โอ้โหคุณผู้ชมครับมันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับผมนะครับทุกคนโอ้โห ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่คอยกดติดตามให้ผมแล้วก็คอยรับชมคลิปของผมนะครับทุกคนครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับโอ้โห เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนแล้วก็ทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับปัง BAMBO TV ก็คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมา reaction กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
Okay.
โอ้โหคุณผู้ชมครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่า ผู้เล่นที่ผมจะมา reaction ในวันนี้ก็คือผู้เล่นคนนี้นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห G A N G โอ้โห ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าผู้เล่นคนนี้เนี่ยผมจะ reaction มานานมากๆนะครับคุณผู้ชมครับประมาณสองสัปดาห์สามสัปดาห์นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมไม่ว่างนะครับทุกคนครับ โอ้โหหลังจากไม่ว่างก็ไม่สบายนะครับโอ้โหแล้วนี่ก็ว่างพอดีเลยก็เลยอัดคลิปมา reaction เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
Okay.
โอ้โห นี่เลยนะครับคุณผู้ชมเป็นช่องของพี่คนนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งพี่คนนี้นะครับอายุยี่สิบนะครับเล่นในคอมซึ่งผมต้องบอกเลยว่า โอ้โหพี่เขารู้ว่า R U OK ครับเนี่ยผมจะมา reaction ในวันนี้โอ้โห ผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ R U OK ชัดๆนะครับผู้เล่นที่ผมจะมา reaction ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
Okay.
ทั้งชุดทั้งสเต็ปโอ้โหพี่พี่ปลื้มชัดๆโอ้โห โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูประวัติของพี่เขากันเลยนะครับทุกคนครับ
Okay.
ว่าประวัติของพี่เขาประวัติใต้คลิปของพี่เขาจะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูนะครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปดูเนี่ยผมขอให้ทุกคนกดไลค์คนละไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนครับถ้ากดแล้วเนี่ยผมขอบคุณมากๆนะครับคุณผู้ชมโอเคไปดูกันเลยประวัติของพี่เขาโอเคครับผมนะคุณผู้ชมครับก็นี่เลยนะครับเป็นประวัติใต้คลิปของพี่เขานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ
Okay.
ชื่อในเกม S W G A N G หนึ่งเก้าเก้าเก้า S โอ้โห ยู ไอ ดี สี่สามเจ็ดสามเจ็ดศูนย์สองหกนะครับคุณผู้ชมโอ้โห Inspiration โอ้โห Perfect Shot Thailand ช่องทางการติดต่อก็จะเป็นแฟนเพจ Facebook ลิงก์อยู่นี่เลยนะครับใต้คลิปพี่เขาเลยนะครับทุกคนครับอ่าใครที่อยากจะสนับสนุนช่องพี่เขาอ่านี่ก็จะประมาณนี้หนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งกำลังใจขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนโอ้โหแล้วก็อีกประวัติหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับนี่เลยก็จะประมาณนี้โอ้โหพี่เขาจะฝากลิงก์เพลงด้วยเออก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วภาษาอังกฤษผมอ่านไม่เป็นโอ้โหโอ้โหนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเอ้ยเดี๋ยวเราไปค้นหาช่อง YouTube Channel ของพี่เขากันเลยนะครับนะคุณผู้ชมโอเคไปเลยโอเคครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาอยู่ในหน้า YouTube Channel ของพี่เขากันแล้วนะครับนะคุณผู้ชมนี่เลยที่สำคัญเนี่ยผมก็ได้กดติดตามให้กับช่องของพี่เขาแล้วนะครับนะคุณผู้ชม
Okay.
ก็จะประมาณนี้เลยหน้าตาช่อง Channel YouTube ของพี่เขานะครับทุกคนพี่เขาจะทำเกี่ยวกับเอ้ยพี่เขาจะทำเกี่ยวกับไฮไลท์เป็นหลักนะนะครับนะคุณผู้ชมนี่มีการหนึ่งหนึ่งกับ พี พี ซี จี เอฟ เอฟ ด้วยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหก็จะประมาณนี้ช่องพี่เขามีผู้ติดตามเจ็ดร้อยยี่สิบสามคนซึ่งเยอะมากๆนะครับนะคุณผู้ชมพอๆกับผมเลยนะครับผมว่าพี่เขาผู้ติดตามช่องของพี่เขาแซงผมแน่เลยผมว่านะคุณผู้ชมโอ้โหนี่เลยก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะคุณผู้ชม
Okay.
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยผมตื่นเต้นมากๆนะครับคุณผู้ชมที่จะได้ดูคลิปของพี่เขาทุกคนครับโอ้โหผมต้องบอกเลยว่าพี่คนนี้เนี่ยพี่ปลื้ม RUOK ชัดๆเลยทั้งชุดทั้งสเต็ปมาครบเลยนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าผมอยากให้ทุกคนดูกันพร้อมๆกับผมนะครับแล้วดูว่าช่องพี่เขาเนี่ยโอ้โหไฮไลท์โคตรเวอร์นะครับทุกคนทุกคนครับโอ้ตอนนี้ผมเริ่มพูดพูดถูกพูดผิดละตื่นเต้นนะครับนะคุณผู้ชมโอ้โหเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกับผมไปเลยนะครับนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่ากดไลค์ให้ผมทีหนึ่งแล้วก็ไปดูกันเลย let's go โอเคครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาอยู่ในในคลิปของพี่เขากันแล้วนะครับนะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะทำการพากย์กันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมมาครับจังหวะนี้โอ้โหลูกซองยาวมาถึงก็ดึงหัวด้วยลูกซองยาวหนึ่งเม็ดแตกนะครับนะคุณผู้ชมมายังไงครับลูกซองยาวโอ้โห damage แดงหมดเลยการตัดต่อนี่โคตรดีเลยยิงหัวได้หนึ่งหัวสองหัวสามหัวแล้วก็ทำภาพ slow motion โอ้โห ดูดิอืมภาพ slow motion โคตรสวยงามเลยการตัดต่อโคตรสวย หนึ่งเลยนะครับภาพค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะครับวิดีโอของพี่เขานะครับทุกคนดูดิ โอ้โหสเต็ปโคตรเวอร์มาครบเลยพี่คนนี้ดูดิ ไม่ว่าจะปืนอะไรพี่เขาก็สามารถลากหัวหรือว่าดึงหัวเม็ดเดียวแตกนะครับนะคุณผู้ชมดูดิ เอส เค เอส ยังไง โอ้โห ปั๊บเย้ยนั่งนิ่งๆแบบนี้ก็หัวแตกไปดิครับโอ้โหดูดินี่ขาเก้าแปดระยะใกล้ ดูดิแต่งตัวเหมือน RUOK ด้วยโอ้สเต็ปก็ RUOK คุณผู้ชมครับดูดิ อุ้ยกระสุนฉีบหัว เอส เค เอส โอ เอส เค เอส ดึงหัวเม็ดเดียวเฮ้ย มีการแปลงร่างนี่ลูกซองยาวดึงหัวเฮ้ย มีภาพ slow นะครับคุณผู้ชมโอ้โหดูดิ เอส เค เอส เม็ดเดียวดึงหัวนะครับดึงหัวเม็ดเดียวแตกดูดิ โอ้โหอย่างกับ RUOK เล่นเลยนะครับผู้เล่นคนนี้ดูดิ อือหือเก็บสี่หมดตี้ด้วย เอส เค เอส กระบอกเดียวโอ้ไม่เปลืองกระสุนนะครับพี่คนนี้เล่นเกมไม่เปลืองกระสุนนะครับว่าหนึ่งเม็ดแตกหนึ่งเม็ดตั้งไอวอลดูดิ ดีเซิร์ตเฮ้ยคุณผู้ชม จะเวอร์ไปไหนเนี่ยพี่เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย ปึ้มโดนตัวโดนหัวนะครับคุณผู้ชมโอ้โห ดีเซิร์ตนี่มาในโหมดสร้างห้องนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เป็น
เอาเฮ้ย
ด่านใหญ่นะครับนี่เป็นด่านโหมดสร้างห้องนะครับอ่า โอ้โหยืนเอ้ย ขึ้นมาแบบโง่ๆแบบนี้ก็หัวแตกไปดิครับดูดิ นี่นี่สะกดรอยตามยิงหัวด้วย เอ็ม สิบสี่ เม็ดเดียวแตกอย่างกับ RUOK เลยคนนี้ โอ้ภาพ slow นะครับคุณผู้ชม โอ้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมชอบคนที่ตัดไฮไลท์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมยิ่งในคอมด้วยโอ้โหภาพค่อนข้างที่จะชัดนะครับคุณผู้ชม โอ้โหภาพวิดีโอสวยงามมากๆ เอส เค เอส ยังไงครับจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหไม่แตกโอ้ไม่แตกได้ไงอ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ไม่แตกโอ้โหดูดิแตกหนึ่งอืมเกมโมตี้หรือเปล่า เฮ้ยไม่แตกลูกซองควง เฮ้ยไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่นะครับคุณผู้ชมนี่ดาวหนึ่งแล้วก็ เก็บหมดตี้ภาพสโลโอ้โหคุณผู้ชมเกินไปพี่คนนี้นะครับ เฮ้ย ช่องนี้แบบโอ้เหมือนกับช่อง RUOK เลยโอ้โห นะครับคุณผู้ชมดูดิ เวอร์โอ้มีการหนึ่งหนึ่งแบบด่านใหญ่ด้วยเออ map ใหญ่ map ใหญ่ นี่สเปซโอ้โหมีภาพ slow สวยงามมาก โอ้ผมไม่มีคำบรรยายครับผู้เล่นคนนี้โอ้โหมันโหดมากมาก โหดโหดแบบว่าผมอึ้งอะครับคุณผู้ชมดูดิ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมดูเอาก็แล้วกันนะครับว่าเวอร์แค่ไหนดูดิ โอ้เก็บหมดตี้ตลอดเลยดึงหัวด้วย โอ้สเต็ปตั้งไอวอลก็นั่งตั้งด้วยนะครับคุณผู้ชมไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผู้เล่นคนนี้ดูดิ
Okay.
ลูกซองยาวโอ้โห ยังไงครับคาเก้าแปดในโหมดสร้างโอ้ดูดิ คาเก้าแปดในโหมดสร้างห้องยิงหัวในระยะจูบเอ้ยยิงยิงหัวในระยะใกล้ ไม่ธรรมดานะครับผู้เล่นคนนี้สเปซมาไงครับจังหวะนี้สเปซ เฮ้ยปืนใหม่ปืนใหม่สเปซกับปืนใหม่นะครับคุณผู้ชม โอ้โห ปืนใหม่ลากหัว อย่างกับสกาเลยพี่เขาลากดูง่ายมากเลยแต่แต่ทำไม <laughs> พวกเราทำไม่ได้ เออดูดิ เอ็ม ห้าร้อย ดึงหัวสองเม็ดแตกนะครับนะคุณผู้ชม ดูดิยังไงจังหวะนี้ลูกซองควงเฮ้ยปั๊บโอ้ยไม่โดนเอาใหม่โอ้โหซ้ำด้วย เอ็ม ห้าร้อย <laughs> นี่มาในแมปใหญ่ มาในแมปใหญ่นะครับคุณผู้ชม ดูดิ ปั๊บลูกซองยาวไม่โดนรอบนี้โดนแน่นอนโอ้โหมากับรถมากับรถมอเตอร์ไซค์ โอ้โหสเต็ปจิงโจ้สเต็ป scope แล้วก็กระโดดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ยิง ดูดิลูกซองควงยังไงจังหวะนี้ เอาไม่โดนอ่ะเอา ยิงไอตัวไกลก่อนนี่ไงโอ้โหเข้าหัว โอ้โหควักปืนโอ้ ตอนนี้ผมพูดมั่วเกินโอ้ตื่นเต้นมากโอ้ ภาพค่อนข้างที่จะลื่นไหลเลยก็ไวมากๆภาพไฮไลท์ของพี่เขานะครับทุกคนผมพากไม่ทันโอ้ อุ้ย Desert ในระยะ ปานกลางนะครับอืม ในโหมดสร้างห้องนะครับนะคุณผู้ชมดูดิอือหือเม็ดเดียวแตกเฮ้ย โอ้โห slow motion ผมโคตรชอบเลยคนตัดไฮไลท์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับอ๋อโอ้ ขาก็แปดระยะจูบเมื่อกี้คุณผู้ชมดูทันไหมครับถ้าคุณผู้ชมดูไม่ทันก็กอกลับไปดูใหม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่มีท่าอิโมจิด้วยทำท่าอิโมจิด้วย เอส วี ดี อิโมจิเท่ากับก๊อตโอ้โหดูดิอื้อหือเฮ้ยคุณผู้ชม ก็โอเคครับนะคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยไปดูไฮไลท์ Free Fire ของพี่คนนี้นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ซึ่งผมไม่รู้ว่าพี่เขาชื่ออะไรนะครับนะคุณผู้ชมเพียงแต่ว่า รู้แค่ว่าชื่อช่องของพี่เขานะครับคุณผู้ชม G A N G โอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมครับอ่าสำหรับใครที่อยากจะไปกดติดตามช่องของพี่เขาเนี่ยลิงก์คลิปลิงก์ช่องของพี่เขาอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับนะคุณผู้ชมโอ้โห คุณผู้ชมครับผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยว่า ผู้เล่นคนนี้เนี่ยโคตรเหมือน RUOK เป๊ะๆเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้สำหรับผมนะสำหรับคนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมผมคิดแบบนั้นนะครับ ผมดูพี่เขาเล่นเนี่ยสไตล์แบบว่าสไตล์ดู RUOK เล่นเลยเออโคตรเหมือนเป๊ะๆนะครับนะคุณผู้ชมทั้งสเต็ป ทั้งสเต็ปยิงหัวทั้งสเต็ปนั่งตั้ง ice wall ทั้งสเต็ปการตัดต่อโอ้โหภาพค่อนข้างที่จะลื่นไหลแล้วก็สวยงามมากๆนะครับภาพวิดีโอของพี่เขานะครับนะคุณผู้ชม คลิปของพี่เขามีคุณภาพมากๆโอ้โห ผมไปดูช่องของพี่เขามาเอ้ยผมรู้ช่องของพี่เขามาจากช่อง พี พี ซี จี นะครับแล้วก็ผมลองกดลิงก์ดูนะครับปรากฏว่าผมติดใจเลยนะครับก็เลยกดติดตามตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงทุกวันนี้นะครับนะคุณผู้ชม ผมอยากจะบอกพี่เขาว่าผมเนี่ยจะกดติดตามช่องของพี่เขาตลอดไป ผมติดใจฝีมือของพี่เขามากๆโอ้โห คลิปมีคุณภาพมากๆนะคุณผู้ชม
Okay.
เอาเป็นว่า คุณผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะไปกดติดตามพี่เขาเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับลิงก์ช่องของพี่เขานะครับทุกคนไป
Okay.
สนับสนุนช่องพี่เขากันได้นะครับเออ เพื่อให้พี่เขาเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้น้องๆหนูๆได้ดูกันเนอะ ก็เหมือนผมแหละครับเออช่วงนี้ยอด subscribe ของผมขึ้นนะครับผมเนี่ยโคตรมีกำลังใจมากๆเลยนะครับที่จะทำคลิปให้น้องๆได้ดูกันเออเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์กดไลค์คลิปพี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปอืม โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะคุณผู้ชม ผมเนี่ยมาดูไฮไลท์ของพี่คนนี้นะครับ G G A N G เออ สรุปว่า บอกคำเดียวว่า เวอร์มากมากโอ้สามคำนี่หว่า <laughs> นะคุณผู้ชมโอ้ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมรักทุกคนนะครับที่คอยกดติดตามและก็รับชมคลิปของผมไปก่อนนะครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Damn mind, I can get you out of this damn life, damn life. Go back to the store where we had it all, sipping Hennessy, going through it all. I know you don't want love. Now I know, now I know you've had enough. Heartbroken, yeah, your strings are sprung. They want you, said they were the one. No, let me take you to the spotlight.